สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาพาดูวิธีการของสแกมเมอร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่มันจัดการกับโปรไฟล์ของมันเพื่อนำมาหลอกคนอื่นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์อยากจะ มาบอกเล่าให้ฟังในเรื่องที่เกี่ยวกับ เว็บไซต์หรือว่ากลุ่มต่างๆนะคะ ที่มีผู้ชายหรือว่ามีคนมากมายเนี่ยเข้าไปเหมือนกับว่าเป็น dating นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นกลุ่มหาคู่ แต่ว่าอาจารย์นั้นไม่ได้แนะนำให้พวกเราหรือใครๆเข้าไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ เป็นสแกมเมอร์นะเรียกว่าขนมาเป็นขโยงยกตัวอย่างชายคนนี้ซึ่ง ทักทายมาเขาชื่ออะไรแบรี่นะคะ แล้วก็บอกว่ามาจาก ยู เอส เอ ทีนี้เราลองดูนะครับ จากที่อาจารย์เคยบอกก็คือ ถ้าเป็นหนุ่มรูปงามเป็นทหาร ให้คิดไว้เลยว่ามีโอกาสสูงมากในการที่เขาจะเป็นสแกมเมอร์ ทีนี้ลองดูนะคะจากที่แบรี่เขาโพสต์เนี่ย ก็จะมีคนเห็นไหมคะเข้ามา ทำความรู้จักหรือว่า say hello say hi บ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยมากมายนะคะ ทีนี้วิธีการเช็คเนี่ยคืออะไรนะวิธีการเช็คก็คือเราลองเข้าไปดูในโปรไฟล์ของ แบรี่ดูนะคะเขาชื่อแบรี่บูนะคะ แบรี่บูมีโปรไฟล์แบบนี้อ่ะลองดูนะคะ หนึ่งหน้าตาในโปรไฟล์ก็ไม่มีนะ บอกว่าเป็น like I'm a soldier I fight where I am told ก็คือเขาเป็นทหารแล้วก็ไปรบในที่ที่ เขาถูกบอกว่าให้ไปนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นซิงเกิลก็คือเป็นโสดแล้วก็อยู่ที่ดัลลัสเท็กซัสนะคะ อ่า ทีนี้ลองดูว่าแบรี่เนี่ยโพสต์อะไรบ้างนะคะ เนี่ยนะอันนี้ ดี ดับเบิลยู Digital นี้โพสต์มาเมื่อวันเอา ก็คือเห็นสังเกตไหมคะว่าแบรี่นั้น ตามข้อสันนิษฐานของอาจารย์ก็คือเขาเพิ่งมี เเขาเพิ่งสร้างนะคะเพิ่งสร้างโปรไฟล์ใน Facebook การโพสต์ของเขานั้นโพสต์ถี่ๆรัวๆเลย แค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยโพสต์อะไรบ้างเราลองมาดูกันนะคะ หนึ่งผ่านไปแล้วสองอันนี้นะคะสามอันนี้นะคะ สี่อันนี้ก็คือยังอยู่ในหนึ่งชั่วโมง ห้าอันนี้ นะคะหก นี่นะคะ เจ็ดก็คืออันนี้ นะคะคือเขาไม่ได้โพสต์อะไรของตัวเขาเองแต่เขาโพสต์แบบแชร์นะเพราะฉะนั้นการโพสต์แบบแชร์ก็คือการไป ก๊อปเอาลิงก์ต่างๆมาแล้วก็มาแปะ นะคะมาแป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 ะทำให้ดูเหมือนว่าถ้าเราไม่สังเกตก็คือเขาโพสต์เยอะแยะเลยนะคะแต่ที่จริงแล้วมันแค่ หนึ่งชั่วโมง นะที่เขาโพสต์มาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นะคะโพสต์เป็นสิบยี่สิบ เอ่อโพสต์นะคะหรืออาจจะโพสต์สามสิบสี่สิบเป็นร้อยก็ได้เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใส่ไปปุ๊บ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 มันทำให้หลอกคนได้ว่าโอ้นี่นะเขามีมานานแล้วนะเขามีโปรไฟล์ของเขามานานและอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่าง ที่โพสต์เห็นไหมคะเขาสามารถโพสต์ได้ทุกเรื่องทุกราวนะคะ แต่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขาเลยนะจะบอกว่าเขาไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับชีวิตประจำวันไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับว่าไปกินอะไรที่ไหนไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ หรือการงานของเขานะในหนึ่งชั่วโมงจะสังเกตนะคะในหนึ่งชั่วโมงนี้ นะคะเพราะว่าตรงนี้มันมีอยู่เห็นไหมคะใต้คำว่า Berry Blue ก็คือชื่อของเขาเนี่ยชื่อโปรไฟล์นะคะมันมีคำว่า one hour one hour ตลอดเลย นะคะนั่นก็คือในหนึ่งชั่วโมงเขาโพสต์มากมาย แต่ไม่มีอะไรเป็นจริงๆของตัวเขาเลยสักเรื่องเดียวนะคะอาจจะนี้นะฮะอัปเดต his cover profile ก็คือหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา นั่นก็คือหลังจากที่เขาตั้ง Facebook แล้วในหนึ่งชั่วโมงหรือเขาอาจจะมี Facebook มาก่อนก็ได้แต่ว่าเขาลบออกหมด แต่มาอัปเดตโปรไฟล์ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะเป็นตรงนี้แล้วก็เป็นไงคะอัปเดต เอ่อ his profile picture ก็คือเป็นรูปของโปรไฟล์ของเขาในหนึ่งชั่วโมงเช่นกันนะคะในหนึ่งชั่วโมงเช่นกัน ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีอะไรนะคะก็คือก็คือเป็นโพสต์แชร์หมดทั้งหมดเลย นะเป็นโพสต์แชร์แล้วก็ซ้ำๆเห็นไหมคะ ซ้ำๆอันนี้ก็เคยโพสต์มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเขาโพสต์ซ้ำๆนะเหมือนกับว่า เอาลิงก์มาแล้วมีมีน่าจะ มีเว็บเอ่อหรือมี Facebook ของตัวเขาเองนั่นแหละก็คือไอ้มืดไอ้ดำนะคะไนจีเรียแล้วก็เอาลิงก์จากตรงนั้นมาแปะเอามาแปะเอามาแปะเอามาแปะนี่สองชั่วโมงเห็นไหมฮะ ในสองชั่วโมงเขาโพสต์ เออเริ่มเริ่มที่สองชั่วโมงเห็นไหมคะใต้ชื่อเขาจะมีบอกว่า two hour อ่านะคะสองชั่วโมง หมดละ นะคะหมดละ นะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะ เขาเป็นคนไม่จริงโปรไฟล์ของเขาเป็นพวกหลอกลวงเพราะว่าไม่มีอะไรเลย นะมีการโพสต์ซึ่งเพิ่งผ่านมาแค่สองชั่วโมงเหมือนกับว่า มีเยอะแยะอ่ะเราลองดูเหมือนกับว่ามีเยอะแยะแต่จริงๆแล้วก็คือเพิ่งโพสต์ ไม่ได้โพสต์มาตั้งแต่ชาติก่อนปีมะโวหรือ นานมาแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ชื่อแบรี่บูเขาไม่ได้มีตัวตนจริง ที่ชื่อนี้แต่เขาเป็นสแกมเมอร์นะฮะน่าจะเป็นพวกไนจีเรียนั่นแหละหรือชาติไหนก็ช่างหัวมันเถอะนะคะแต่ว่าเป็นพวกที่ตั้งใจจะสร้างโปรไฟล์เพื่อหลอกลวงคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็ พามาให้ดูสิ่งซึ่งเราน่าจะเช็คได้ว่าใครเป็นสแกมเมอร์ใครไม่เป็นสแกมเมอร์ เดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์เห็นไหมคนนี้เขาโพสต์อะไรตั้งเยอะตั้งแยะแต่คุณสังเกตไหม ว่าสิ่งที่เขาโพสต์นั้นไม่ใช่ สิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวเขาแต่เขาเป็นการโพสต์แปะลิงก์นะฮะซึ่งเขานำมาจากที่ไหนๆไหนๆก็ได้ แล้วก็แค่โพสต์ สองชั่วโมงนี้นะคะได้เป็นกระตัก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 เลยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้คือโปรไฟล์หลอกลวงของคนที่ปลอมนะคะเขาไม่ได้ใช้หน้าของตัวเขาเองเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องว่าเป็นหน้าว่าคนนี้เป็นหน้าของใครนะคะแต่ ตัวโปรไฟล์ของเขาชี้บ่งให้เห็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือเขาไม่ใช่ตัวจริงเขาเป็นสแกมเมอร์เพราะสิ่งที่เขาโพสต์ไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาและการโพสต์ของเขาเป็นการโพสต์แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นก็คือตั้งใจโพสต์ให้ดูเหมือนกับว่าเขานั้นมีตัวตนเขาโพสต์มานานแล้วนะแต่ถ้าใครไม่สังเกตว่าแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นสองชั่วโมงเท่านั้นคนก็จะหลงเชื่อได้นะคะ อ่าอย่างหนึ่งที่อาจารย์เคยบอกก็คือมีเพื่อนไหมไม่มีเห็นไหมคะ ไม่มีอ่าไม่มีเพื่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายที่ชื่อแบรี่บูนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นำมาฝากไว้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ติดตาม YouTube Chob Share ของอาจารย์ไผ่ค่ะแล้วเราก็รักษาตัวให้รอดจากพวกสแกมเมอร์นะคะสวัสดีค่ะ